สวัสดีครับ Raida Toy Collector เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พบกับรีวิว HG Girl ชุดที่สองนะครับ ที่ทำออกมาเป็น Zero One เหมือนกัน อันนี้คือตัวอาสุนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้ดูกันนะครับ งัดกลีบเลยนะครับ ชึบชึบชึบโอเค อันนี้ตัว body นะครับ จะเหมือนกับของชุดแรกทุกอย่างเลย ทางหน้าหลังนะครับ ต่อมา ตัวหัว จะเป็นหน้าของอาสุนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายแบบ เดี๋ยวลองเสียบเลย เสียบยังไงวะชึบ โอเค ต่อมาของในถุงก็จะมีแขนให้มาสี่แบบนะครับ เดี๋ยวลองเสียบอันที่อันที่อยู่นอกถุงก่อน ชึบ ส่วนมือเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นสาระของ Hidden นะครับ เหมือนกับของอิสุ ต่อมาช่องสุดท้ายก็จะเป็นฐานตั้ง มีสลักคำว่า HG Girl นะครับ มาเสียบที่ฐานกันเลยชึบ อันนี้ประกอบง่าย โอเค เรียบร้อยครับ ไหนลองหันกล้องขึ้นมาสิ ชึบ และอีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้ในถุงนะครับ ก็คือตัวใบปิดของกาชาปองชุดนี้นะครับ ก็จะบอกว่า line up อันนี้มีด้วยกันอยู่สี่แบบนะครับ เป็นตัวอาสุ สองแบบมีหน้าหน้าโหดร้ายนะครับ แล้วก็อันที่สองคือหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อันที่สองคือหน้าตัวนี้นะครับ ส่วนอันที่สามจะเป็นอิสุที่ทำผมสีเขียวเหมือน เอ้ย ไม่ใช่ จะเป็นอาสุที่ทำผมสีเขียวเหมือนอิสุนะครับ ส่วนอันที่สี่ก็จะเป็นอิสุที่หลุดมาเพิ่มในชุดที่สองนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นวิธีประกอบ โอเค line up ก็จะมีเท่านี้ ตัว HG Girl อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกาชาปองพรีเมียมที่ขายทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ราคาต่อตัวเนี่ย จะอยู่ที่สามเอ้ย สองพัน เยน ราคา สองพัน เยนนะครับ เป็นหมุนที่แพงมาก ตอนหนึ่งหมุน ขนาดเนี่ยก็จะต่างกับตัว HG Girl ที่ออกมา ตัวชุดอาสุเนี่ยเป็นชุดที่สองนะครับ ส่วนชุดที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอิสุล้วนๆนะครับ ส่วนชุดที่สามที่จะออกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเมเมจากเซเบอร์นะครับ ก็โดยในชุดที่หนึ่งเนี่ยอิสุก็จะให้มือแล้วก็กระเป๋าของ Zero One มาด้วยนะครับ ส่วนของอาสุเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแขนดูนะครับให้ท่ามาได้ความรู้สึกว่าตัวสเกลเนี่ย ตัวขนาดที่เหมาะสมที่จะเล่นด้วยเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัว เอช เอส เอฟ นะครับ ที่ขนาดมันดูดูเล่นด้วยกันได้ ถึงแม้ว่าตัวอิสุอาสุนี้จะดูเป็น Anime face หน่อยๆก็ตาม นี่นะครับ ขนาดกำลังโอเคเลย เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนแขนของอาสุในชุดนี้ดูชึบโอเค เปลี่ยนได้อีกท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านี้ก็ได้อารมณ์ฮารุฮินะครับ น่ารักดี จะเห็นว่าตัวขามันไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวแขนของอิสุตัวเก่ามาใส่กับอาสุตัวใหม่ดูด้วยกันนะครับว่าได้ไหมชึบอ่า ได้อยู่อ่า ยังได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันตัวกลางขาก็เลย ไม่ค่อยเข้ากับท่านี้เท่าไหร่ โอเค งั้นวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับกับ Review ของตัวอาสุ HG Girl ชุดที่สองครับ จาก Kamen Rider Zero One โฟกัสหน่อย โอเค งั้นวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ